สวัสดีจากฝั่งอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะหวังว่าทุกคนจะสบายดีค่ะ ครอบครัวเราพาทุกคนมาที่จุดแลนด์มาร์คแถวที่เราอยู่นะคะเขาเรียกว่า White Horse นะคะม้าขาว ซึ่งเขาจะทำแกะสลักไว้ตรงหน้าผาที่แบบสูงมาก มองจากเมืองที่ทรายอยู่ ถ้าอากาศดีๆก็จะเห็นนะจ๊ะเป็นจุดแลนด์มาร์คของที่นี่ ซึ่งเราสามคนจะต้องได้มาทุกปีเป็น challenge หมายถึงว่าเป็นว่าเราทำได้ไหมนั่นแม่จ้ะการแข่งขันในตัวเอง ปีนขึ้นไปจ้ะมันจะมีบันไดขึ้นไปสูงมากๆจำไม่ได้แล้วว่ากี่บันไดพี่น้องคะซึ่งจะต้องค่อยๆเดินนะตอนนี้เพราะว่าเหนื่อยมากเวลาขึ้นไปกว่าจะถึงหอบแฮกๆพี่น้องคะ <laughs> แต่ว่าถ้าได้ขึ้นไปแล้วเรามองลงมานี่วิวสวยมากๆ อากาศดี แต่ว่าลมแรงไปหน่อยทรายก็จะต้องปิดเสียงไปด้วยเป็นระยะนะพี่น้องจ๋า
<laughs> You come first, Mary. Well done, Mary.
เขาก็จะมีจุดให้นั่งพักนะจ๊ะ ชมวิวแล้วก็เดินกันไปต่อ น้องเมลีกับพ่อไม้ยังฟิตอยู่แข็งแรงมากเลยเมลีมาถึงก่อนใครเลยจ้ะ
My toenails don't feel nice. They're still there. Mummy, these are size three.
Yeah เขาอยากบอกแล้วว่ามันใหญ่ไปเธอไม่เชื่อแม่
Not that big, but
You size two หรือ size one ตอนนี้นะ
size one. Dad, where's the right van from here?
การปีนเขาสูงๆแล้วก็เดินไกลๆแบบนี้ ในช่วงอายุของเราทำได้เราให้รีบทำเนาะค่ะ หมายถึงใครชอบนะ เหมือนพวกสายนี้ชอบ ก็จะต้องรีบทำนะจ๊ะ เวลาแก่ตัวลงเราก็จะทำไม่ได้ เหมือนคุณย่าเขาอยู่บ้านตอนนี้ เพราะว่าแต่ก่อนคุณย่าเขาก็มาเหมือนกันค่ะ ถึงเวลาเราก็ต้องพักนะจ๊ะ ช่วงทำได้ให้รีบทำพี่น้องจ๊ะ ดูเลยบรรยากาศวิวสวยมากเลยค่ะ
ตรงนี้งามมาก ๆ เลย อดใจถ่ายไม่ได้ถ้าเป็นวิวแบบนี้ สวยมาก
This is where you want your, this is where you want your ashes blowing.
ๆ สวยมากเลย
As long as the wind's blowing in the right direction.
แถวๆนี้ก็จะเป็นสนามบินลากนะแม่จ้ะสนามเครื่องบินลากที่เราเห็นตอนที่เราขึ้นมาจ้ะคนไหนอยากขี่ก็จะต้องมาเสียเงินเนาะจ้ะเขาจะพาขี่ลากวนไปพี่น้องคะ ตรงนี้เลี้ยวลงมาชมวิวอีกแบบหนึ่งจ้ะ แต่ว่าจะเป็นทางชันซะหน่อย เขาก็จะมีที่กั้นตรงที่มันชันเนาะจ้ะ เขาก็จะมีที่กั้นแล้วก็ให้คนจับ เผื่อว่าคนไหลลงไปทางนู้นจ้ะ ถ้าไหลลงไปนู้น โอ้โห กระดูกหักเลยนะพี่น้องนะ ชันมากๆ <laughs> อีฉันนี่ตั้งใจเดินอย่างมากเลยค่ะ concentrate เพราะว่า มันชัน เนาะ ทางเริ่มต้นลงนะจ้ะ พ่อลูกเขาจะไปก่อนทรายแล้วทรายจะเดินช้ากว่า
มันอันนั้นจ้ะพี่น้องมันลื่น หมายถึงตรงขี้ตมนี่ทรายก็เลยต้องจับราวจ้ะจับราว เดิน เพราะว่านู่น ชันมากๆจ้ะไม่ใช่ธรรมดานะพี่น้องจ้ะ <laughs> เราเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง อันนี้ครั้งที่สองนะที่ลงด้านนี้ปกติเราจะเดินกลับด้านนู้นข้างบนจ้ะเดินกลับไปแล้วก็ลงไปที่ที่จอดรถ อันนี้จะเป็นอีกทางหนึ่ง ที่สามารถเดินไปอีก Adventure for Mary <laughs> เมลีอยากมาทางนี้ <laughs> นี่ละ ตอนที่เราไปได้ก็ไปจ้ะ สักหน่อย อายุเยอะแล้ว มายากจ้ะ ถนนทางแบบนี้ นู่นพี่น้องแต่ก่อนเดินอยู่นู่นข้างบนเรียบข้างบนจ้ะแล้วก็ลงมานะตอนที่ทรายถ่ายให้ดู ตอนนี้เป็นทางเรียบแล้วจ้ะ โอเคอยู่ อู้สุดยอดออกกำลังกายจ้ะคืนนี้คงนอนหลับฝันดี <laughs> นอนแบบว่าหลับสนิทนะบ้านเราเรียกเนาะ น้องเมรีก็เล่นขี้ตมไปเรื่อยนะจ๊ะไม่เป็นไรรองเท้าใส่เดิน โอ้ รองเท้าเบอร์ใหญ่ไป <laughs> รองเท้าเบอร์สามซื้อเผื่ออนาคตเนาะเมรี นางเพิ่งเบอร์หนึ่งกว่าๆ โอ้สุดยอดเลยค่ะ ขาอันนี้สุดยอดเลยเหมือนกับเราไปออกกำลังกายแบบว่า หนักๆนะจ๊ะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เดินไกล แต่ก็เดินอยู่เรื่อยๆแต่ไม่ได้ไกลขนาดนี้วันนี้เดินหลายที่มากๆค่ะ ตามที่เห็นนั่นแหละ ตอนนี้พูดได้แล้วเพราะว่า <laughs> เป็นทางเรียบเนาะเดินง่าย อากาศกำลังพอดีพอดีจ้ะเดินก็อุ่นขึ้นอุ่นขึ้น เห็นไหมต้องใส่เสื้อแขนยาวกันหนาวกันอยู่ ถ้าไม่ใส่นี่หนาวเลยจ้ะ ขึ้นไปข้างบนนู่นยิ่งหนาวเพราะว่ามันลม ลมมากๆ
Yay.
<laughs> เย้ ถึงแล้ว finally สุดยอดเลยวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ วิดีโอของเราด้วยค่ะกะบ๊ายบาย เขามีไอศครีมมาขายด้วยจ้ะแล้วมันหนาว เรากินมาแล้วที่เมืองตะกี้นี้ด้วย